นะแล้วคุณจากคุณยุ้ยครับวันนี้เห็นคนที่รักพี่โรเบิร์ตมาร่วมส่งพี่โรเบิร์ตขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่อรู้สึกยังไงรู้สึก มันปลื้มใจมันมันพูดไม่ออกมันจุกอยู่ในอกคือเราไม่เคยคิดว่า วันหนึ่งอ่ะ คนจะรักเขาได้มากมายขนาดนี้จะได้มีคนที่มาเห็นแบบ เขาเขาพี่ว่าเขาน่าจะเห็นมองเห็นอยู่บนเขาน่าจะภูมิใจมากๆเขาเป็นคนที่ ถ้าถ้าเห็นอะไรที่แบบเขาเป็นคน รู้เลยว่าตอนเนี้ยเขาคือเขาจะต้องทำแบบเนี้ยคือก้มกราบขอบคุณครับขอบคุณครับแบบเนี้ยคือเป็นเป็นเป็น
ภูมิใจในตัวสามีเรายังไงบ้าง
มากค่ะคือเราคือ ภูมิใจมากคือเขาเป็นคนที่แบบเขาจิตใจดีอะค่ะไม่ได้ไม่ได้ว่าเอ่อมายกยอเขาตอนที่เขานั่นแต่ว่าคือเราอยู่ด้วยกันเราจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีเขาชอบทำบุญช่วยเหลือเขาไม่เคยมองคนที่แบบ เอ่อคนที่เขาใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะคือเขาจะอยู่ในเสมอตัวเขาทุกคนก็จะไหว้หมด ไม่ว่าจะอยู่แค่ไหนแค่ไหนเขาจะไหว้ทุกคน ภูมิใจเขามาก
ยุ้ยล่ะคะยังไงบ้างได้เห็นคนรักพ่อขนาดนี้
ครับผม
ก็คล้ายน้าแจ๋วค่ะว่าพ่อก็คงรับรู้ได้และพ่อคงดีใจมาก
อืมวันนี้ได้พูดอะไรกับคุณพ่อไหมครับ
ก็พูดค่ะแต่ว่า ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวร้องไห้
เออเออ
ขอบคุณมาก
อืม
มาถึงวันนี้แล้วมันมันใจหายมากขึ้นไหมคะรู้วันสุดท้ายแล้ว
มากค่ะ
บอลล่ะคะ วันนี้
พี่บอล
ขอ
วันนี้เราเป็นเหมือน
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
พี่บอลเหมือนเตรียม ทีมทีมทีมเพื่อนๆศิลปินตลกเหมือนเตรียมงานตั้งใจกันมากๆครับพี่บอล
อืม คือถามว่า ไม่ได้ไม่ได้อยากตั้งใจทำงานนี้นะ
ครับ
เพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำอยู่แล้วงานแบบนี้ แต่ในเมื่อวันนี้พี่ต้องไปจริงๆ โดยที่ไม่ ไม่หวนกลับมาแล้ว สิ่งเดียวครับที่พวกเราจะต้องทำให้รู้สึกว่า ให้ใครดูถูกพี่ไม่ได้ ให้ใครว่าพวกเราไม่ได้ว่าเฮ้ย มึงอยู่กับพวกไอ้เนี่ย งานมันต้องให้มันสมเกียรติ
เพิ่งสำ
จะงานใหญ่ขนาดนี้
อืม
ผมทำให้ จนวินาทีสุดท้ายจากวันแรกวันที่ป่วยเราดูแลมันไม่ใช่แค่วันแรกครับ จากวันแรกที่เบิร์ดก้าวเข้ามาในชีวิตผม ตกปากรับคำเข้ามาในชีวิตผม ผมดูแลตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ผมผมไม่ขอบอกว่าผมผมเป็นทุกอย่าง ตั้งแต่การดูแลงานในการ เสื้อผ้าหรือทุกสิ่งทุกอย่างในการ ดำเนินชีวิต เพราะเรารัก
ครับ
เรารัก เราไม่คิดว่าเราจะรักเขามากขนาดนี้มากมาก มากจริงๆจนแบบ วันนี้ผมไม่อยากให้มาถึงเลย
ครับ
ดีใจครับ
อืม
ดีใจที่พี่น้องทุกคนให้เกียรติ มันไม่รู้จะพูดคำไหนครับ
อืมการที่จะ
สุดหัวสุดหัวใจเลยไหมคะวันนี้แบบ
กับ
นี่แหละครับ ผมไม่อยากพูดผมไม่อยากให้ภาพมันเล่าสิ่งทุกอย่างครับ
อืม
มันใหญ่โตมันอลังการมันรู้สึกว่า พี่เบิร์ด พี่คงมองอยู่มองลงมา พี่คงยิ้มและภูมิใจในตัวพวกเรานะพี่นะ
อืม
ผมเข้าใจนะพี่ถ้าพี่มีลมหายใจพี่อาจจะ หาได้มากกว่านี้แต่มันสุดแล้วจริงๆพวกเราทำให้สุดฝีมือจริงๆครับ
ครับ
หลังจากนี้ความความ
วันนี้มีอะไรบ้างอะคะที่จัดเตรียมงานไว้สำหรับงานวันนี้
ไปนะฮะ
วันนี้มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
มีเวทีแสดงมีอะไรยังไงบ้าง
วันนี้ก็มี บนเวทีมีการแสดงครับนะฮะบนเวทีมีการแสดงของพี่น้องเหล่าศิลปินนะครับ แล้วก็ได้ได้ บุคคลที่พวกเรารักนับถือมาร่วมงาน มันรู้สึกมันทรงเกียรติจริงๆครับมันทรงเกียรติมากๆมันสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมันไม่มี ไม่รู้จะพูดคำว่าสมบูรณ์อะไรขนาดนี้อีกแล้วครับ อืม
การที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ ภาคส่วนไหนบ้างครับพี่บอลที่แบบเข้ามาช่วยเยอะๆอืม
ขอบคุณนะ ขอบคุณเมลอย ขอบคุณเมลอยขอบคุณไฟ ขอบคุณดอกไม้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทุกท่าน ส่งเข้ามายื่นมือมาช่วยพวกเรา ปีพาดทุกสิ่งผมไม่รู้จะพูดคำไหนดี นอกจากคำว่าผมกราบขอบพระคุณจริงๆถ้าผมมีอะไรไปรับใช้ได้ ผมยินดีครับ เราไม่ได้ไปเอ่ยปากร้องขอ เมลอยส่งมาหาผม ผมอยากมาช่วย เอ่อไฟหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มาเองโดยแบบเราไม่ต้องไปเอ่ยปาก ครับมารู้สึกดีใจมากครับ
พี่บอลหลังจากนี้ความสมบูรณ์แก๊งเรามันจะลดน้อยถอยลงไหมคะการทำงาน
แรกๆผมบอกเลยว่า ถามว่าแรกๆมันเศร้าไหมมันเศร้าอยู่แล้วครับ มันเศร้าอยู่แล้วครับมันไม่มีอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่า แต่เราจะต้องเดินต่อ เพราะอะไรเพราะเรายังมีอีกหลายชีวิต แล้วนี่ล่ะ ชีวิตที่ หัวใจของเขาอะ ยังต้องเดินต่อ เราจะต้องดำเนินต่อเราจะต้องสู้กันต่อถูกไหมเพื่อน
ใช่ครับ
นะฮะเพราะผมบอกแล้วว่าเราจะต้องเดินกันต่อ ตราบใดที่เรายังรู้สึกว่าเรายัง เรายังไม่สบายเหมือนเขาอะยังไม่ไปสบายเหมือนเขาเราจะต้องสู้กันต่อ ครับ แล้วบอกได้เลยว่า ไม่มีใครมาแทนโรเบิร์ตสายควันได้
อืม
ผมบอกเลย
หลังจากนี้เพื่อนๆจะมีแบบโปรเจกต์หรือว่าอะไรที่ทำเพื่อระลึกถึงพี่โรเบิร์ตไหมครับพี่บอลแอบคิดไว้
ทำอะไรเพื่อ
โปรเจกต์ละฮะ
ไหมหรือว่าเออ หรือยังไม่ได้คิดอะไร
มัน มันยังไม่ได้คิดอะไรจริงๆในสมองไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
ครับผม
ยังไม่ได้คิดอะไรมันมันก็ยังถามว่าวันนี้มันยัง
ใจอยู่
ยังงงอยู่นะ
อ่า
และอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ภาพเหล่านี้ผมไม่อยากให้มันเกิด ไม่อยากให้มันรู้สึกว่า มันจริงเหรอมันกำลังจะไปแล้วเหรอมันกำลัง มันกำลังจะ เป็นความทรงจำแล้วใช่ไหม
ลอยอังคารที่ไหนอะคะ
วันอังคารแปดริ้วครับ ไปถามว่าหลวงพ่อโสธรครับ
ทำทำไมถึงไปเป็น
ก็ผมอยากให้รู้สึกว่า ให้ได้อยู่กับหลวงพ่อโสธร ให้เขาได้ไปแบบ ร่มเย็นกับหลวงพ่อครับ ฮะ
วันไหนยังไงครับ
วันอังคารครับ
วันอังคาร
วันอังคารครับ
พี่จ๋าว่าเห็นว่ายัง ยังยังมาหายังอะไรอยู่นะคะ
ก็พี่มีพี่มีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับเราตลอดเวลาตลอดเวลา ทุกทุกครั้งที่พี่เดินไปไหนพี่ก็จะรู้ว่าเราเขาเราอยู่ติดกันตัวติดกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เขายังมีชีวิตอยู่หรือว่าตอนนี้พี่ก็มีความรู้สึกเป็นแบบนั้น
มีเหตุการณ์อะไร
ก็มีก็มีเมื่อคืนที่โทรศัพท์
เรารู้สื่อถึงเขาได้ไหมคะ
โทรศัพท์ตั้งแต่เขาเสียพี่ไม่เคยเปิดของเขาเลยเพราะเออไม่ใช่ตั้งแต่ที่เขาเริ่มป่วยจะปิดตลอดเพราะว่าเออเดี๋ยวคนนู้นคนนี้ใช่ใช่โทรเข้ามาเราจะปิดไว้แต่เมื่อคืน ตอนประมาณสักตีหนึ่งอะ เปิดขึ้นมาแล้วมีเสียงเขาที่เขาตั้งนาฬิกาปลุกไว้ปลุกขึ้นมาเฉยเลยพี่ก็เลยตกใจก็เลยบอกแต่ลุกขึ้นมาดูว่าเอ๊ะทำไมเราปิดโทรศัพท์แล้วนี่ทำไมถึง ถึงปลุกเวลาเขากินยา ค่ะ
หลังจากนี้
คือเมื่อคืนอย่างเมื่อคืนถ้าถ้าบางท่านได้มาเห็นตอนที่ พี่น้องตลกที่ยืนคุยขอบคุณ จะเห็นว่าโคมไฟในศาลาแกว่ง
ใช่ แหว่งอยู่อันเดียว
แกว่งซึ่งทุกคืนเรายืนตรงนั้น ถามว่าแล้วแกว่งดวงเดียวตรงที่เรายืนเรายืนพูดกันด้วยเราไม่ได้มโน เราก็ เราไม่อยากพูดเผื่อคนมันอาจจะไม่เชื่ออาจจะไปเราเราไม่ได้มโนครับ เพราะคืนอื่นเรายืนทุกคืน แล้วแกว่งอยู่แกว่งอยู่อันเดียว อันอื่นไม่แกว่งจะเป็นพัดลมถ้าเป็นพัดลมอันอื่นต้องแกว่งด้วยแต่อันนี้แกว่งอยู่บนหัวป่าโน้ตตอนป่าโน้ตพูดอะ
หลอดไฟหลอดไฟไม่ใช่
ก็เชื่อว่าพี่
หลอดไฟใช่เออโคมไฟที่แกว่ง
ว่าหลอดไฟใช่
เชื่อว่าพี่เขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย
อยู่ครับอยู่ครับนะฮะ เพราะพี่นนท์บอกว่าเขานั่ง กอดทุกคนและกราบคุกเข่ากราบทุกคน
พี่นวลได้บอกไหมคะเขาทราบไหมว่ามันจะเป็นคืนสุดท้ายของเขา
เขาทราบครับแต่ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้เพราะผมไม่อยากให้เกิดดราม่าบางท่านก็เชื่อบางท่านก็ไม่เชื่อ
ใช่ใช่
นะครับแต่นี่คือสิ่งที่พวกเราเชื่อ
อืม
สิ่งที่พวกเรารู้สึกได้ว่า พี่นวลสามารถคุยได้สามารถ
ครับ อยาก
เจรจาได้
จะบอกอะไรพี่เบิร์ดไหมครับผมว่าเผื่อพี่เบิร์ดก็ยังห่วงอยู่พี่บอลอยากจะบอกอะไรแกไหมครับผม
ครับ ฮะ โอ้ยผมผมพูดอะไรไม่ไหวจริงผมพูด
ไปหมด
ผมปะทุแน่เลยมัน เพื่อน
พี่ตั๊กล่ะคะอยากบอกอะไรพี่เบิร์ด
ตักดีกว่าเพื่อน
อ่าก็
หน่อยไหม
มันมีแต่ความที่ ดีใจมากๆนะฮะประทับใจจริงๆ แฟนคลับพี่โรเบิร์ตก็มากันเยอะแยะมากมาย แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะทุกสำนักเลยก็มากันทำข่าวกัน ดีใจแทนพี่โรเบิร์ตจริงๆแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกเลยนะฮะ เมื่อวันที่คุณเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ทำดีต่อกันนะครับ สิ่งเนี้ย มันคิดว่าทำให้เราเนี่ยฮะมีความสุขนะครับผมนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับผมขอบคุณครับผมจากใจครับ
อ่ะสุดท้ายพี่แจ๋วขาอยากจะบอกอะไรกับ ทุกคนที่มาร่วมส่ง
อืม
วิญญาณพี่โรเบิร์ต
จริง ๆ แล้วพี่ไม่รู้จะพูดยังไง คือพี่พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด พูดไม่ค่อยเก่ง ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยพี่เบิร์ดก็จะบอกพี่บอลเสมอว่า อย่าเอามันไปไหนนะ เพราะมันเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แล้วกลัวจะไม่ทันคนอะไรประมาณนี้ แต่วันนี้พี่จะบอกว่าพี่กราบ ขอบคุณทุกๆท่าน ทุกๆเอ่อทุกๆคนทุกๆสื่อมวลชนทุกแขนงที่ที่ที่อยู่เป็นเพื่อนเราตั้งแต่วันที่เขาไม่สบาย จนถึงวันที่เขาหมดลมหายใจค่ะ ขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต
มากครับ
อ่ะยืนยืนยืนหนะครับขอยืนหน่อย
ร่วมกัน
ครับสวัสดีครับ ขอถ่ายหน่อยนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรผมรู้แล้ว